会いたくて会いたくて声になら
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Samurai Digest โดย SenseiPae วิทูลสูงกิจบูลนะครับ วันนี้อยากมาแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องสิ่งนี้เลยครับ นามบัตรนะครับนามบัตรบริษัทญี่ปุ่นเนี่ยเป็นบริษัทที่ค่อนข้างจะซีเรียสเรื่องพิธีการในการแลกนามบัตรนะครับ เพราะมันเหมือนการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารที่สำคัญมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็จะมาแบ่งปันเรื่องของวิธีการแลกนามบัตรที่ถูกต้องรวมกับถึงวิธีการใช้งานในยุคสมัยใหม่ด้วยนะครับขั้นแรกนะครับเวลาที่เราหยิบนามบัตรขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับบริบทที่เราจะแลกกันส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นห้องประชุมหรือว่าพื้นที่อะไรก็ตามที่มันเป็นพื้นที่ที่แบบเป็นพื้นที่เปิดถูกต้องไหมครับเวลาหยิบนามบัตรออกมาแล้วดูให้เกียรติทางฝั่งตรงข้ามเขานะถ้าแบบเป็น formal นิดนึงอ่ะเราควรจะหยิบออกมาจากซองหรือกล่องที่เป็นเคสครับแล้วก็แกะออกมาแล้วก็หยิบออกมาเนาะคือแล้วเวลายื่นนะครับเวลายื่นนะครับยื่นที่ถูกต้องก็คือเราควรจะหันหน้าออกนะครับยกตัวอย่างเช่นอย่างเงี้ยเวลาเรายื่นเราควรจะต้องยื่น2มืออย่างนี้นะครับแล้วก็ก้มนิดนึงนะครับหันด้านข้างให้ดูนะครับมี demonstration ต้องก้มนิดนึงอย่างนี้นะครับก้มนิดนึงอย่างนี้นะให้เห็นว่าแบบเอ้ยเราก้มหัวอะไรประมาณนี้ครับให้เป็นการให้เกียรติเขาแล้วก็แนะนำตัวนะครับสวัสดีครับ SenseiPae ครับสวัสดีครับวิทูลสูงกิจบูลครับอย่างเงี้ยครับเราก็แลกกันแล้วก็หยิบพูดของเราเสร็จให้เขาหยิบไปแล้วเราก็หยิบของเขากลับมาพอเราหยิบของเขาเสร็จปั๊บเนี่ยมันจะอยู่ในท่าที่แบบเราอ่านออกทันทีเราก็จะต้องมองนิดนึงแล้วก็อ่านชื่อเขาหน่อยอะไรเงี้ยแบบเหมือน confirm แล้วก็ขอบคุณเขามากนะครับถ้าเกิดเป็นชาวญี่ปุ่นเราจะสร้างความประทับใจเขาเราก็พูดคำว่าอาริกาโตโกไซมัสก็ได้นะครับอาริกาโตโกไซมัสนะครับแปลว่าขอบคุณครับอย่างนี้รับมาเสร็จปั๊บนะครับถ้าเรายังใช้อยู่ในห้องประชุม สมมุติว่าในห้องประชุมเรามีหลายคนใช่ไหมสมมุติว่าเรารับมา2คนนะครับเราก็จะวางที่โต๊ะของเรานะครับโดยเทคนิคเล็กๆน้อยๆก็คือเพื่อจะให้เราจดจำนามบัตรได้ถ้าเราทำงานในบริษัทญี่ปุ่นเนี่ยผมเชื่อว่ามันมีเป็นร้อยใบอะที่เราจะต้องเก็บถูกต้องไหมวิธีที่ผมใช้ง่ายๆนะครับก็คือเราจะจัดลำดับให้ตรงกับตำแหน่งที่เขานั่งในห้องนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเขานั่งตรงข้ามเราเลยเราก็วางตรงนี้ตรงกันเขาเยื้องไปทางซ้ายมือหรือขวามือของเรานะครับเราก็วางนามบัตรให้ตรงกับทางขวามือของเรานะครับจบวันเสร็จปั๊บ สิ่งที่เราจะทำเพิ่มนะครับก็คือด้านหลังเนี่ยครับมันจะมีด้านหน้ากับด้านหลังใช่ไหมจริงๆมันเป็นนามบัตรที่เราใช้อยู่แล้วถ้าเราไม่ได้เอาไปให้มอบให้ใครอะครับวิธีหนึ่งที่เราจะช่วยจดจำตัวตนเขาได้ครับเพราะมันจะมีแต่ชื่อถูกไหมไม่มีรูปเนี่ยคือเราก็จะโน้ตไว้นิดนึงว่าเราเจอเขาวันไหนนะครับหัวเรื่องอะไร character ของเขาเป็นยังไงอันนี้ก็คือเป็นหนึ่งเทคนิคที่เราเอาไปใช้ได้นะครับจัดวางให้ถูกต้องแล้วก็ memo เล็กๆไว้นิดนึงให้เรารู้ว่าเราเจอเขาที่ไหนอะไรยังไงเวลาเราไปค้นหามันจะได้ง่ายขึ้นแต่หลายคนก็จะบอกว่าเฮ้ย sensei เดี๋ยวนี้เขาไม่เก็บไอ้ physical กันแล้วมันเปลืองเรามีมือถือแลกไลน์กันได้ไหมบางทีลูกค้าหรือว่า partner ของเราเขาอาจจะยังไม่สะดวกให้เราแลกไลน์กันตั้งแต่แรกเราจะทำยังไงดีคำตอบก็คือเดี๋ยวนี้มันมีแอปพลิเคชันนะครับเยอะแยะมากมายในการที่จะช่วยจำไอ้ตัวนี้ได้นะครับคือเรามันต้องลดเวลาในการหาของเราไม่งั้นเราจะต้องไปเปิดนะครับถ้าเราจัดเรียงไม่ดีเหมือนมีแฟ้มสมุดเก็บ นามบัตรอะเราต้องไปนั่งเปิดซึ่งมันยุ่งยากมากๆ วิธีสมัยนี้ก็ง่ายมากเลยครับ มีแอปตัวหนึ่งที่ผมแนะนำนะ เป็นแบบฟรีก็มีเป็น freemium นะครับ แล้วก็เป็นพรีเมียมคือแบบไม่อั้นอัดนามบัตรเท่าไหร่ก็ได้ ชื่อว่า ABBY BCR นะครับ ABBY น่าจะชื่อบริษัทนะครับ แล้วก็ BCR น่าจะเป็น Business Card Record นะครับ แอปพลิเคชันนี้ดีงามยังไงนะครับ กดเข้าไปนะครับ มันก็จะมีตัวเขาเรียกว่าให้เรากดถ่ายรูป สมมุติว่าอย่างนี้นะ สมมติอย่างเงี้ยก็ถ่ายปั๊บนะครับ มันก็จะ detect ออกมา แล้วมันก็จะอ่านให้เลยว่าชื่ออะไร นามสกุลอะไร บริษัทอะไร ตำแหน่งอะไรนะครับ แล้วเราก็โค้ดใส่เบอร์โทรศัพท์เข้าไปเลยก็ได้ เมื่อใดก็ตามที่เราต้องการติดต่อกับคนนี้แล้วเราคุ้นๆ เราก็ไป search ใน category ของเขาอะครับ แล้วมันก็จะขึ้นมาแล้วเราก็โทรได้เลย เรารู้ด้วยว่าบริษัทเขาอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะ เนี่ยก็เป็นหนึ่ง จริงๆ search คำว่า business card recorder ก็ได้นะครับ business card recorder มันก็จะขึ้นวิธีการจัดเก็บมาให้เยอะแยะมากมายนะครับ ก็ EP เนี้ยหวังว่าคงจะมีประโยชน์นะ ทั้งกระบวนการการหยิบส่งมอบแลกใช่ไหมครับ การจดจำนะ แล้วก็การจัดเก็บเพื่อจะมาใช้งานในตอนวันหลังเนาะ โอเค EP นี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อให้คุณไม่พลาดทุกคลิปที่เป็นความรู้ดีๆจาก Beyond Training นะครับ ท่านสามารถเข้าไปรับชมวิดีโอตอนอื่น รวมทั้งความรู้อีกมากมายนะครับ ของ Beyond Training ได้ที่ www.beyondtraining.in.th ครับ